พามาร้านขนมเปี๊ยะเก่าแก่อีกร้านหนึ่งตั้งเซ่ง จั๊วจั๊วให้จริงอะแบบเนี้ย สุดยอดขนมเปี๊ยะบางคล้า เปิดจันทร์ถึงศุกร์กับอ้อเปิดทุกวัน
ฮะ
ตอนนี้เฮียจัวอยู่ เป็นเสียก็ยากหรอ
เออ
เป็นเสียก็ยาก
ตัวพวกตาย อ๋อนั่นก็กลับนวด
ยังนวดไม่ไหวเราอิ่ม
เออ
นี่ไส้อะไรอ่ะ
ไส้โง่ยิงโง่ยิงนี่คืออะไรอ่ะ
ธัญพืช5อย่าง
อ๋อธัญพืช5อย่างหมูยอของฮ่องกง นี่ซื้อเป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้อ่ะดีพี่มันดูดีอ่ะเขาเป็นคุณนายอู๊ดอ่ะ ของพี่รัตดายังเหลือทั้งกล่องไข่เค็มนั่นนะยังไม่หมดเลย แต่ว่าสีม่วงเป็นเผือกเลยแต่ว่าเป็นไส้ถั่ว ไม่มีไข่เค็ม มีไอติมขายด้วย
น้อยเอาก่อนน้อย
หน้างากรอบงาดำ
เบาหวาน
ไม่รู้จะแจก เพราะว่าคือเฮียจัวเนี่ย เขาไม่ได้
ดูมีทุกสีเลยนะถ้าคนที่กินบ่อยนี่คือเขาแยกสีได้เลยนะเนี่ย
ตอนนี้ชวนมาอยู่
โอ้ยมีให้เลือก
นั่นเลย
มีให้เลือกเยอะกว่าอีกร้านหนึ่งเยอะมาก อันนี้ก็ถั่วอ๋อฟักถั่วอันนี้ จังเลยไอ้นี้มันคือดอกอะไรอะโบตันเหรอคะ
น่าจะใช่นี่6 เดือน12
ดอกสวยมากเลยอะถั่วดำไข่อันเนี้ย
ลูกค้าจะเป็นกล่องใหญ่
ไหนคนไหนที่พี่รู้จักอะที่ว่าตั้งแต่รุ่นพี่อะ
เฮียจัว
เนี่ยคนจีนเขาโล้สำเภามาเนี่ย ต้องมีเกือบทุกร้านนะร้านเรือสำเภาที่รู้ว่าฝั่งนี้อะ
โรงงาน
อ๋อนี่คือโรงงานผลิต
ใช่
เนี่ยฝั่งนี้นั่งได้แล้วเป็นโต๊ะจีนดูแล้วจอดรถในนี้ได้เลย แล้วก็เป็นโรงงานผลิตอยู่ตรงนี้อ๋อขนมเปี๊ยะตั้งเซ่งจั่ว ก็คืออยู่ตรงนี้เลย